วงในเผยสาเหตุอั้มพัชราภา อันฟอลจินเพราะเรื่องนี้ หลายคนต่างจับตาประเด็นที่อั้มพัชราภา ไชยเชื้อ นางเอกซุปตาร์ อันฟอลโล่อินสตาแกรมของจินจรินทร์ ธรรมวัฒนะ สามีหนิงปณิตา ที่ตอนนี้จินหนิงมีประเด็นบานปลายเรื่องของความสัมพันธ์ โดยสาวหนิงก็ได้ออกขอให้จินมาเคลียร์ มาเซ็นเอกสารให้เรียบร้อย ล่าสุด รายการข่าวบันเทิงช่อง 8 รายงานว่า ทีมข่าวไปสืบมาว่า คุณอั้มอันฟอลโล่ไอจีจิน เพราะว่าเรื่องของพี่หนิงเนี่ยเป็นเรื่องจริง แต่คุณจินยังฟอลโล่คุณอั้มอยู่ เรื่องนี้คุณอั้มเคลื่อนไหวแบบเงียบๆ เพื่อนเจ็บเราก็เจ็บของจริง จบกันไปแล้วสำหรับคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ